สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ ช่วงนี้ลูกค้า request กันเข้ามาเยอะนะคะว่าซื้อรอกหยดน้ำปีล่าสุดพวกปีใหม่ๆเนี่ย ทำไมเขาถึง ไม่แถมถุงหุ้มรอกให้ทางร้านแอบเอาออกไปหรือเปล่า เปล่านะจ๊ะ นี่มาเปิดให้ดูนะคะ นี่ Abu นะคะ ไม่มีมาแล้วนะ ไม่มีถุงมาให้นะคะ คือไม่มีจากบริษัทนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีจากทางร้านแงะออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จะแงะไปทำไม อ่ะ Daiwa Tatula มีถุงไหมเอ่ย ไม่มีจ้ะโบเบกันไปเลยน้ำตาจะไหลนะคะ ก็เขาก็คงแบบ เน้นว่าแล้วเขาลดคอร์สรอกแบบลดราคารอกมาแล้วนะคะ แต่ว่าให้คอร์สรอกที่แบบ high-end เขาก็เลยแบบถือว่าอันไหนช่วยกันได้ลดได้เขาก็ลดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แฟนคลับร้าน HaThaiFishing แก้ปัญหานี้ได้นะคะ เราสั่งมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ แต่ได้มาไม่เยอะนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบฟองน้ำหนานะคะ เป็นผ้าอย่างดีนะคะ มันเป็นผ้าโฟมที่แบบเขาไว้ทำกระเป๋ากันกระแทกนะคะ ข้อดีก็คือ ลดแรงขีดข่วนนะคะ แล้วก็สามารถประกบคู่กับ คันเบ็ดได้เลย ก็คือรอกหยดน้ำเนี่ยที่ประกบคู่กับคันเบ็ดสามารถใส่ถุงตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือเราจะใส่แยกก็ได้นะคะ มีมา3ค่ายนะคะ มี Abu นะคะ มา ตัวนี้เป็น Daiwa Tatula นะคะ ก็ใส่ Daiwa นะคะ ถึงถุงมันจะเป็น stitch ก็เหอะ แต่เราไม่มีงบไปเล่นตัวละเกือบ 20,000 นะคะ เราก็ขอเล่นหลักนี้นะคะ อันนี้เป็นของแม่ค้าเองนะจ๊ะ ชุดที่แม่ค้าใช้นี่แหละ นี่ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเกิดจะพกไปอย่างเงี้ย เวลามันกระแทกมันอะไร มันก็ลดแรงกระแทกได้สูงนะคะนี่ Daiwa นะคะ ข้างหลังจะตี stitch นะคะ มีอยู่แบบเดียวนะ จะใส่แยกก็ได้นะคะ ลูกค้าที่ถามว่าใส่แยกรอกได้ไหม ได้ประกบคู่กับคันก็ได้นะคะ เวลาเราแยกรอกใส่กล่องเนี่ย เราก็สามารถใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ บางทีพวกรอกหยดน้ำทรงรุ่นเก่าอ่ะเขาก็จะแถมถุงให้นะ แต่ถุงที่ให้มามันจะเป็นพวกถุงหูรูดบางๆนะคะ อย่างนั้นน่ะมันก็ขาดง่ายเหมือนกันนะ แต่ที่แม่ค้าใช้ก็แนะนำว่ามาซื้อเจ้าตัวนี้นะคะ จะเอาตรงยี่ห้อแบรนด์ตัวเองก็ได้ หรือจะใส่คนละแบรนด์ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ มี3แบรนด์นะคะ Abu Daiwa นะคะ Daiwa นี่ตี Daiwa ใหม่นะคะ หนูชอบเรื่อง ผ้าเขาเป็นอย่างหนานะคะ แล้วก็เย็บตะเข็บมาอย่างดีนะคะ คุ้นตะเข็บมาดีนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าดีกว่าของที่เคยให้มาในกล่องรอกของพวกปี 2000 ปี 2019 2018 อีกนะคะ ส่วนอันนี้เป็น Shimano นะคะ ทุกอย่างจะเหมือนกันนะคะ Shimano ก็จะตีตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นหนัง นี่เป็นหนังนะคะ หนูชอบงานเย็บเขามากเลยนะคะ เกรดเนี่ยเขาขายอยู่ ในช็อปเนี่ยอยู่ที่ใบละ490 บาทนะคะ ใบละ490 บาท แต่ทางร้านเราเนี่ยให้ได้โปรมาให้ลูกค้าร้าน HaThaiFishing นะคะ ตัวนี้จะเป็น Shimano Curado MEL นะคะ MEL 71นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของพี่ชายนะคะ ก็ยังไม่ได้กอสายเลยนะคะ เก็บมาก็ใช้ก่อนเลย บางทีลูกค้าไม่ได้ของนี่คือ แอดมินแอบขอซื้อกันก่อนหรือเปล่านะ อันนี้ใส่ชิมาโน่นะคะ ก็ใส่พร้อมกับคันเบ็ดได้แบบเมื่อกี้นี่แหละ อันนี้ก็ลองใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามมันเข้ามาเยอะว่า เอ๊ะทำไมมันไม่แถมมานะคะ หนูก็ ไม่แถมอ่ะ <laughs> ก็เขาไม่แถมมาหนูก็ต้องบอกว่าเขาไม่แถมค่ะพี่ ถ้าเขาไม่แถมหนูก็ต้องไม่แถมนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงนะ อันนี้พวกรอกใหม่ทั้งนั้นเลยปีซีรีส์ล่าสุดเนี่ยที่ได้มา อันนี้ไว้ใช้เองนะคะ ก็สั่งกันเข้ามาด่วนนะคะ จากราคาบริษัทเนี่ยใบละ450 บาทนะคะ ของแท้บริษัทใบละ450 บาทนะคะ อันนี้เราสั่งมาให้ลูกค้าร้าน HaThaiFishing นะคะ ใบละ180 บาทนะคะ ใบละ180 บาท ค่าส่ง EMS ครั้งละ50 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ สั่งกันเข้ามาด่วนนะคะอ้อใส่ได้แค่เฉพาะรอกทรงหยดน้ำเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ ถ้าเกิด เอาถุงอาบูไปใส่ รอกชิมาโน่ได้ไหมครับพี่ มันก็ได้จ้ะ ใส่อะไรก็ได้นะ แต่ว่าที่แยกค่ายมาให้เนี่ย เพราะว่าบางคนเนี่ย ชอบค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ย มีรอกของอันนี้ก็ใส่ได้ จะไปใส่รอกค่ายอะไรก็ได้ ใส่รอกค่ายไทยก็ได้ไม่ผิดนะคะ ก็แนะนำเอาไว้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็น item ที่หนูว่านักตกปลาหลายๆคนนะตามหาอยู่ แล้วหนูก็เป็นคนที่ตามหาของพวกนี้นะคะ เพราะว่าใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็เปื่อยบ้างขาดบ้างยุ่ยบ้างนะคะ แล้วก็ของที่มีที่แถมมาส่วนใหญ่อะมันไม่ตอบโจทย์ คือมันไม่กันกระแทกอะไรเลย มันบางมากนะคะ เพื่อที่เขาใส่มาในแบบเหมือนของแถมอะใส่มาในกล่องพวกรุ่นปี 2019 เนี่ย บางแบบ โอ้โห บาปหนูยังหนากว่านะคะ บางมากนะคะ ซื้ออย่างนี้ใส่ปลอดภัยกว่านะคะ บางทีรอกเราตัว 3-4 พัน ไม่ต้องไปรอกถึงตัว 3-4 พันหรอก รอกตัว 2-3 พัน พันกว่าบาท เราก็ไม่อยากให้เขาเป็นรอยหรอก เวลามันตกกระแทกตรงนี้มันเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากเขาเป็นรอย เกิดเวลาเรารวบคันเบ็ดไปจะกลับบ้านและไม่มีเวลาตัดเก็บใช่ไหมคะ รวบคันเบ็ดไปอย่างน้อยเราล็อกรอกไว้ก็คือใส่เก็บรอกปุ๊บ เราเข้ารถเอาไปวาง เปิดแฟนไถอีกนิดนึงจืดเรียบร้อย ถึงขั้นบ้านแตกเลยนะคะ เป็นรอยทีนึงถึงขั้นบ้านแตกอ่ะสั่งมาได้วันนี้เลยนะคะ มี3ค่ายนะคะ Abu Daiwa Shimano นะคะ Shimano นะคะ ใบละ180 บาทนะคะ รวมกันก็ได้นะคะ ค่าส่งครั้งละ50 บาท โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ จัดด่วนๆที่ร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ มีมาแค่แบรนด์ละ10 ใบเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มาเยอะนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยแน่นอนนะคะ ฝากไว้คลิปนึงด้วยจ้า สวัสดีค่ะ